มอเตอร์ไซค์ Bobber คือรถที่คนยุคสงครามโลกแต่งไว้เพื่อกลับบ้านให้ไวที่สุด รถทรงเตี้ยท่อเปลือยแบบนี้นะครับ คนสมัยก่อนเขาไม่ได้แต่งไว้เท่เล่นๆนะฮะ มันมีที่มาและมันเกี่ยวกับสงครามโลกด้วยซ้ำ นี่คือเรื่องของ Bobber มอเตอร์ไซค์ที่เกิดจากความคิดถึงบ้าน ไม่ใช่แฟชั่น แต่มันเป็นความรู้สึกที่อยากกลับบ้านให้เร็วที่สุด ย้อนกลับไปในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารอเมริกันหลายคนถูกส่งไปรบในยุโรป พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ทหารอย่าง Harley WLA ตัวใหญ่หนักลุยได้ แต่พอกลับมาบ้านนะครับ พวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันรถหนักเกินไป มันเกะกะ มันไม่สนุกเหมือนตอนขี่อิสระ และที่สำคัญมันทำให้ขี่กลับบ้านได้ไม่เร็วพอ พวกเขาเลยเริ่มถอดของที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่ว่าจะเป็นบังโคลน บังลม เบาะซ้อน นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่า Bobber มาจากคำว่าบ๊อบที่แปลว่าตัดสั้นหรือว่าลดขนาด เอาทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกหมด เหลือไว้แต่ความดิบและความเบา พอรถเบาขึ้น ขี่ก็เร็วขึ้น มุดง่ายขึ้น คนยุคนั้นก็เอาไว้ซิ่งเล่นบ้าง ขี่ทำงานบ้าง แต่จริงๆนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของความอิสระหลังสงคราม คือสไตล์ของคนที่รอดมาแล้ว และอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่ จากจุดเริ่มที่บ้านข้างโรงรถ Bobber กลายเป็นแนวแต่งรถที่ดังที่สุดแนวหนึ่งในอเมริกา จน Harley Indian Triumph ก็ต้องทำ Bobber จากโรงงานออกมาขาย แต่นั่นแหละ Bobber ของแท้ มันไม่ใช่รถแต่งเพื่อเอาไว้โชว์ แต่มันคือรถแต่งเพื่อใช้งานแบบจริงจัง และมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลัง Bobber ไม่ได้มี fairing ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ซ้ำซ้อน แต่มันมีหัวใจ มีประวัติ และมันพูดกับคุณได้ว่า กูเกิดมาเพื่อขี่กลับบ้าน แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้